สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหมวกที่ผมใช้กันให้ดูนะครับ เห็นพูดกันมาหลายคนแล้วว่าผมใช้หมวกอะไร พี่ใช้หมวกอะไร ใช้หมวกอะไรครับ จริงๆผมไม่ได้ใช้หมวกอะไรนะครับ ผมใช้หมวกเรียวนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้ใช้หมวกอะไรนะครับ <laughs> พูดเล่นครับ ก็มีคนถามเยอะครับว่าผมใช้หมวกอะไรนะครับ อะไรนะครับ ผมใช้หมวก Real Tornado ธรรมดาเลยนะครับ ใบละ 1,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ หลายคนก็จะอาจจะเกิดคำถามว่าแล้วจะมารีวิวทำไมครับ หมวกก็ไม่ได้หรูหราหวือหวาอะไร แล้วก็ไม่ใช่ตัวท็อปไม่ใช่ตัวแพงอะไรด้วยนะครับ ก็เพราะว่ามันไม่แพงเนี่ยแหละผมก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับ คือผมนึกถึงแต่ก่อนตอนที่ผมหาซื้อหมวกอะ ผมอยากได้หมวกถูกๆใบแรกไงผมอยากได้หมวกถูกๆ ซึ่งผมหาดูรีวิวใน YouTube เนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีใครรีวิวหมวกถูกๆเลย มีแต่รีวิวอะไรก็ไม่รู้แบบแพงๆนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ 5,000 6,000 นี่ก็แพงสำหรับผมแล้ว แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้าผมซื้อหมวกใบนั้นผมจะชอบหรือเปล่านะครับ ก็อยากจะได้ถูกๆ เพราะฉะนั้นใครที่ลังเลอยากหาหมวก ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่กล้าซื้อหมวกแพงก็ดูของผมก็ได้นะ เนี่ยก็ขอแชร์ประสบการณ์เลยแล้วกันนะฮะ ก็คือหมวกใบนี้ผมใช้มาประมาณปีหนึ่งละ เป็นหมวก Real นะครับ รุ่น Tornado น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 1,500 กรัมนะครับ ก็คือประมาณโลครึ่ง กิโลครึ่งนะครับ ตอนนี้ หมวกสภาพก็ค่อนข้าง เละเทะครับ พูดตรงๆว่าเละเทะ <laughs> เละเทะมากครับ แต่ก็รักมากนะครับตัวนี้ คือคนที่ดูคลิปเนี่ย มักจะสงสัยว่าทำไมหมวกผมมีไอ้ตรงโลโก้ gopro ตอนที่ถ่ายมา ตอนที่ติดกล้องมามันจะเห็นช่วงตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะเห็นเป็นช่วงแบบอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะสงสัยว่าผมใช้หมวกอะไร นะครับ จริงๆก็ธรรมดานะครับ ผมก็ปริ้นสติกเกอร์มาแปะเล่นๆนะ ปริ้นก่อนที่จะมีกล้องอีกนะ รู้สึกมันเท่ดีนะ ก็เลยปริ้นมา <laughs> ก็คุณสมบัติตัวนี้นะครับ ภายนอกก็จะมี ช่องรับลมนะครับ ก็เป็น ระบบมาตรฐานของหมวกทั่วไปนะ ก็ต้องมีช่องรับลมนะ อันนี้ก็เป็นลมเข้า มีแค่2จุดเท่านั้นเองตัวนี้นะครับ มีตัวนี้กับตัวนี้ แค่2อัน นะครับ เปิดปิดก็ ถ้าใช้มือธรรมดาก็เปิดปิดง่าย แต่ถ้าใส่ถุงมือก็อาจจะค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับ ชิลตัวนี้ มันจะแถมเป็นแบบว่าแบบใสกับแบบลุ้งมาให้นะฮะ ก็ เวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเปิดง่ายครับ มันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะฮะ ดันขึ้นดันลงได้เลย นี่ สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ยากครับ พูดถึงลมเข้าแล้วก็ต้องมีช่องลมออกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลมออกอยู่ที่ 4 รูนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ตัวนี้เป็นทับทิมสะท้อนแสง ถามว่าเปิดกับปิดนะครับ ต่างกันยังไง ไม่ต่างเลยครับ ก็เอาอะไรมาก เอาหมวกธรรมดาเนาะ แต่เวลาผมร้อนหรือหายใจไม่ออกผมจะทำงี้ ผมจะแง้มขึ้นมาประมาณแก๊กหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็บางทีก็นิดเดียว ก็แค่นี้พอนะครับ มันก็อยู่นะ ลมก็จะเข้ามา ฝ้าก็จะไม่ขึ้นเวลาลุยฝนอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งภายนอกดูรวมๆแล้วเนี่ย ดีไซน์ก็ทั่วไปแหละครับ ไม่ได้ โดดเด่นอะไรเลยนะ แต่ผม ก็ซื้อมาเพราะว่ามันถูกเนี่ยแหละ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่น ภายนอกรูปทรงตรงนี้นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยแหละครับ ที่เขาเรียกกันว่าใส่แล้วหัวโตนั่นแหละครับ ใบใหญ่ครับ ไปต่อในเรื่องของภายในเลยแล้วกันนะครับ ภายในนะครับ มันก็เหมือนธรรมดาทั่วไป รูปทรงคล้ายๆกันหมด ไม่มีช่องเว้าสำหรับใส่บลูทูธนะครับ แต่ว่าจะมีช่องเว้าหู ไว้หน่อยหนึ่งตรงนี้เอาไว้ใส่หูนะ แต่ผมก็เอาบลูทูธมาแปะแล้วแหละ เอาไว้ฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ นวมด้านในสามารถถอดแกะได้ 3 ชิ้นนะครับ ตามมาตรฐานทั่วไป ซึ่งนั่นก็คือตรงนี้ 1 นะครับ แก้มนี้ 2 นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ตัว ด้านในตรงนี้ นี้ก็จะมีป้ายบอกนะครับ ผมใส่อยู่ไซส์ L นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นปิดใต้คางนะครับ กันไม่ให้ลมมันหวนขึ้นมา เคยลองแกะนะครับ แกะแล้ววิ่ง ความแตกต่างค่อนข้างเยอะครับ ถ้าแกะแล้ววิ่งเนี้ยลมจะตีเข้ามาเยอะเลย ทีนี้พอเรามีตรงนี้ช่วยเนี่ย มันก็จะ ช่วยในเรื่องของลมที่มันหวนเข้ามาใต้คางได้เยอะเลยครับ ก็ติดไว้ตลอดเลยนะ หนังนี้เริ่มแตกแล้วนะฮะ เป็นหนังเทียม ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ ของใช้งาน นักรบย่อมมีบาดแผล จริงไหมครับ ตัวนี้เป็นแถบสะท้อนแสงนะครับ สะท้อนได้จริงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็รู้สึกจะเป็นรูระบายอากาศอีกรูหนึ่งนะ ก็ไม่ซีเรียสหรอกจะมีกี่รู เพราะว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีลมเข้าลมออกเลย ยังไงผมก็เปิดชิลขี่อยู่แล้ว แง้มๆเอา ส่วนตัวล็อก รุ่นนี้จะเป็นแบบว่าแบบ quick release นะครับ มันจะล็อกง่ายนะครับ เดี๋ยวล็อกให้ดู แค่เสียบตัวนี้เข้าไปนะครับ แค่นี้ล็อกละ ก็ถือว่าแน่นครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับที่เขาทดสอบกันก็บอกว่าตัว DD Ring นะฮะ มันจะ ปลอดภัยกว่านะครับ หนาแน่นกว่า แต่ผมชอบแบบนี้นะ รู้สึกมันง่ายดี เวลาดึงก็แค่กระตุกสายนี้ออกมานะครับ เวลาที่เรากระตุกเนี่ย เวลาที่เราดึงตรงนี้ มันจะง้าง ตัวล็อกนี้มันจะง้างออก สังเกตนะเวลาผมดึง ตัวนี้มันจะยกออก ผมก็เลยสามารถดึงออกมาได้ ก็แข็งแรงนะ ไม่เคยรู้สึกว่ามัน หลุดง่ายหรืออะไรเลย ส่วนตัวนี้ก็ผมก็เอาไว้ติดกล้อง ตัวนี้เป็นตัวบลูทูธนะ ไว้ฟังเพลงกับไว้คุยโทรศัพท์ได้ อินเตอร์คอมได้นะ แต่ส่วนมากจะไว้ ฟังเพลงมากกว่า ไม่ได้ไปอินเตอร์คอมคุยกับใครนะครับ เว้นแต่ว่า ถ้าได้ออกทริปก็คงจะได้คุย ด้านในมันก็จะมีลำโพงแปะอยู่ในหลุมที่ไว้ใส่หูเนี่ยแหละ ผมก็แปะไว้ตรงเนี้ย ก็ฟังเพลง เพลินดีครับ ถึงหมวกจะถูกแต่ก็ มีความสุขในการขับขี่มากนะฮะตัวนี้ มาพูดถึง ความรู้สึกในการใช้งานบ้างดีกว่า ก็ ดูพวกสเปคอะไรไปคร่าวๆแล้วนะ ตัวนี้มันจะไม่ได้มีอะไรเยอะ มันก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรอะนะ พูดถึงความรู้สึกในการใช้ดีกว่า ความรู้สึกในการใช้ ต้องบอกก่อนว่านี่คือ 1,900 นะครับ อย่าคาดหวังอะไรมาก ตอนที่ผมซื้อเนี่ย มันแน่นมาก ตอนที่ผมลองไซส์ L เนี่ยมันแน่นมากๆ แต่พอผมใช้ได้ประมาณ ไม่เกิน1เดือนอะเท่าที่จำได้นะ หลวม ก็คือหลวมหมายถึงว่าใส่เข้าใส่ออกง่ายมากๆเลย ฟองน้ำนี่ก็เริ่มยุบตัวแล้ว ยุบตัวไวไวมากๆ ตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้มันก็คงไม่ได้ ยุบอะไรไปมากกว่านี้แล้วแหละ มันก็จะพอดีแล้วแหละ มันก็รู้สึกชิน รู้สึกเข้ากับหัวตัวเอง รูปหน้าตัวเองที่สุดเลย แล้วก็เรื่อง ลมเข้า อันนี้ เข้าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมขี่ประมาณ 70-80 เนี่ยเริ่มรู้สึกได้ละ บางทีเริ่มรู้สึกได้ตั้งแต่ 60 แล้วด้วยซ้ำว่ามันเริ่มเข้าลมเริ่มเข้านะฮะ แต่ตอนแรกๆไม่เป็นนะ ตอนแรกๆนี่เริ่ม ซื้อมาใหม่ๆขี่นี่ แน่นเปี้ยเงียบกริบเลยนะฮะ ก็ตามคุณภาพแหละฮะ คือหมวกแบบรุ่น ธรรมดาเนี่ยอย่างเงี้ย เวลาที่เขา ออกแบบเปลือกหมวกภายนอกเนี่ยเขาจะทำมาเท่ากันหมดเลย ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่จะทำมาเท่ากัน แต่สิ่งที่เขาทำมาไม่เท่ากันก็คือตรงนี้ นวมข้างใน ถ้าเป็นเบอร์เล็กๆเนี่ยเบอร์ S อะไรเงี้ยนวมจะหนาปึกเลยนะครับ และยิ่งผู้หญิงใส่เนี่ยจะหัวโตมากเลย แต่ถ้าเป็นหมวกแบบว่าตัวท็อปๆดีๆหน่อยนะครับ เปลือกหมวกภายนอกเขาอาจจะทำมาประมาณ2ไซส์หรือ3ไซส์นะครับ แบบ S กับ M ใช้เปลือกหมวกเท่ากันแต่นวมไม่เท่ากันเงี้ย พอ L ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าหากถามว่าหมวกตัวนี้เหมาะกับคนที่เริ่มต้นไหมก็ เหมาะนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะถูกใจหมวกตัวไหนแบบจริงจังหรือเปล่าก็ลองดูก่อนก็ได้ แต่มันก็ราคาไม่ได้แพงมาก มันคือมันเอื้อมถึงอยู่แล้วแหละ ราคานี้ โอเคนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ งั้นวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เป็นคลิปสั้นๆพอละ ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ